เธอเป็นใคร เธอจับฉันมาทำไม ฉันคือมนุษย์ต่างดาว ฮะ เป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอใช่ ฉันคือมนุษย์ต่างดาว วันนี้นะคะเราจะมารีวิวพัดของเรา นี่ นี่คือลูกสาวสุดที่รักเลยนะคะ ลูกสาวสุดที่รักสวยทั้งสองด้านเลย และนี่นะคะ ลูกชายสุดที่รัก สวย เลือกสวนแต่นะคะ อยากได้ไปสั่ง Lazada เอาค่ะ มีเยอะนะคะ อยากได้ก็ต้องสั่งเอานะคะ สั่งเอานะคะ แล้วก็ไปสั่งเอานะคะ ถ้าอยากได้ก็สั่ง Lazada นะคะ แต่ตอนนี้ฉันดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจ้าค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอปิดท้ายแบบสวยๆเก๋ๆก่อน จบด้วยการถือพัดแบบจึ้ง